ตัวนี้ชื่อยังตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้สืบจอด
ตัวนั้นล่ะ
สืบรวย
ตัวนั้นล่ะ
สืบมา
ตัวนั้นล่ะ
บักขุน
บักแรกชื่อยังเกาะ
จอด
เออพวกนึงจับไว้เอาจับมาไหน
อ่าฟังมึงนะไทยบ้านนะ สวัสดีครับผมจูดี้ครับส่วนนี้
ผมพี่ขันครับ
คะแนน
ขันนา
เฮ้ย มื้อนี้เขากลับมาอยู่กับออฟฟิศของไทบ้านแล้วก็เซิร์ฟมิวสิกกันนะครับผม
เซิร์ฟมิวสิก ใช่ครับ
แล้วมื้อนี้เขาก็สิไปตามรอยไทบ้านตาม location ของไทบ้านที่ว่าเขาถ่ายกันอีหยังอยู่หม่องใดนะครับเรามื้อนี้เขาสิไปไปเบิ่งหม่องใดกันนะครับพี่
ใช่ครับ ใช่ ก็โลแรกเราน่าจะไปอ่ะเป็นสโตผักครับสโตผักของเฮียปองนะ
โตพักนะครับ เฮ้ย
รู้จักไหมเนี่ย
บ่แม่นมันห่างแล้วบ่
ยังยังไม่พัง
ยังบ่พัง
เหลือเป็นโครงเหล็กอยู่เขาเหลือแค่โครงเฉยๆให้เราไปดู
โอ้ยเนี่ยมื้อนี้เขาก็บริรอยยังครับไปกันเลยบ่เขาก็สิไปกันเลย
ไปส่งคนดูพาคนดูไป
ติดตามนะครับไป
เออ
มัน
แมนอยู่บ่วะอ้ายว่าทีมงานพาเข้ามาผิดหม่องไงแท้
อืม มันคือบ่ขึ้นในรูปวะ
ในหนังมันเป็นจังซี่ดิ เอาอ้ายไอ้พาผมมาถือหม่องบ่นี่
หมองนี่แล้วน้องชายอ้ายก็ฝึกงานอยู่แถวนี้นี่ล่ะ
อ้ายฝึกงานตำแหน่งหยังครับ
ฝึกงานเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ ปะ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 เดี๋ยวอ้ายพาไปทั่วน่ะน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 ะ
ครับวันนี้ก็สิพามาเบิ่งอ่าหอพักนักแสดงครับ
หมอภาคยังเกาะ
หอพักนักแสดงของไทบ้านเดอะซีรีส์ครับ
ใครเป็นนักแสดงกองนี้วะ
ข้างในนี่ก็สิแบบสามารถอาบน้ำได้นอนได้
เออ อืม
ขี่ได้
เออ
ไปสู่มาเบิ่งหยังของน้ำมันบ่เป็น
กินได้
เอาบ่
ห้องพักนักแสดงบักบ้าอยู่ห้องนั้นห้องพักนักแสดงอ่ะเอออันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
อ๋อ อ๋อเป็นเป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำแม่นอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำให้ฉี่ให้เหี่ยวประมาณจังซี่
อืม
อันอันนี้นี่เขาเคยเห็นในสตูพักนี่มันสิมีแบบพวกแบบเป็นพักเป็นอย่าง
อ๋อ มองนั่นบอกว่าป้าป้าเดี๋ยวไอ้พาไปเบิ่งอ้าวกูได้เอาควายมาเลี้ยงอยู่สตูพักกูอะ
จำได้ว่านั่นน่ะมันเป็นอันหมองปลูกผักแม่นบ่
มันเป็นแบบว่าเป็นผักออร์แกนิกไง มันก็ต้องใส่ปุ๋ยธรรมชาติเออ
อ๋อใส่ปุ๋ยจากงัวจากควายลิ้นข่าวว่าเลี้ยงงัวแถวนี้บ่
เลี้ยงมาแถวนี้ครับ
เอ้ยตัวนี้ชื่อหยังตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้สืบจอด
ตัวนั้นล่ะ
สืบรวย
ตัวนั้นล่ะ
สืบมา
ตัวนั้นล่ะ
บักขุน
บักแรกชื่อหยังเกาะ
จอด
สมองดี
อัจฉริยะเอออัจฉริยะ
เออสมองดีสมองดี
อุ้ยก็จำว่าได้เนี่ยครับสถานที่ของสตูพักไทบ้าน
แมนแต่ตอนนี้ก็บ่ได้ใส่แล้ว
บ่ได้ใส่แล้ว
แมน
คันเป็นไปได้ก็อยากจะให้มีแบบมาพัฒนาอีกนะย่ำเกี่ยวเขานี่เขาขึ้นอุ้ยบักเงาบักขาวบักคักนี่
เข้าบ่
มวนเขา
เออนั่นแหละ
แม่นเขาอยู่บ่
เขายังมันข้าเง่ามาเข่า
เพื่อมีสาวๆมาเดินขอทาง
อืมเออตัวที่สามชื่อหยังเกาะ
บัก บักรวย
ตัวนี้ชื่อหยังตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ซื้อบักจอด
ตัวนั้นล่ะ
ซื้อบักรวย
ตัวนั้นล่ะ
ซื้อบักมา
ตัวนั้นล่ะ
บักขุน
เป็นหยังเขาคือปิดเกาะ
ประตูมันล็อก
เพราะว่าบ่มีคนดูแลครับผมเดี๋ยวพาไปทั่วกัน
แม่นเออมีคนดูแล
อ้าว
ไปเบิ่งไปเบิ่งข้างในไปเบิ่งข้างในที่จริงเออตรงนี้เขาเรียกว่าโซนผักออร์แกนิกนะที่จริงตอนนี้ไม่มีผักแล้ว มีแต่หญ้าเอาไว้ให้
ใช่
หัวกิน
ตอนนี้มีมีดไม้จะพาทำซอยจู
<laughs> ชอบ
งัวใครไม่รู้แต่ตอนนี้พักออร์แกนิกอะกลายเป็นจังซี่แล้วน้องมันก็มีคนดูแลแบบมันบ่ได้ถ่ายหนังอหย่างแล้วก็ก็เป็นจังซี่ล่ะตามภาพเลย
ครับ อืม
โอเคเดี๋ยวมันมันกินได้
บ่
ผักผักออร์แกนิกมันกินได้ทุกอย่างละอยู่นี่
กินกินกิน
เออใส่ขิงว่าขิงควายในการปรุงรสชาติครับ
ถูก
นั่นนั่นนั่นเห็นป่ะครับเขาก็เสียเอาน้ำมันนั่นอ่ะ
นี่
เอาเหี่ยวไปแล้วนั่นนั่นเห็นป่ะเอาน้ำนั่นล่ะมาหดใส่ผักเออ
เออ เออ
ตอนนี้อ้ายก็สิพาไปเบิ่งบ่อปลามีซ่อนที่อ้ายแบบเดี๋ยวสร้างมาแต่น้อยน่ะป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 ะ
โอ้
อ๋อนี่
แม่น
บ่อปลา เคยเคยสูบปลาป่ะครับพี่นี่
เคยเคยสูบฮอซ่าน้อง
เอา
เดี๋ยวเซ็ตกล่องอ้ายพา
อ๋อ
นำเลย
ผ้าสูบป่าบ่ครับ
แม่นแล้ว
คาดหวังเลยอยากสูบซ่าเลย
ส่วนมากก็สิแบบช่วงมาฉลองปีใหม่จังซี่รุ่นพี่พี่เลี้ยงของอันเซิงก็สิพากันมาสูบน้ำออกแล้วก็เอาปลาพากันจับปลาแล้วก็นั่งกินฉลอง
อ่า อืม
สังสรรค์กันอยู่นี่แหละครับผม
นั่งกินป่า
นั่งกินพี่เลี้ยงครับ ล้อเล่นครับล้อเล่น
อ่าฟังมึงนะไทยบ้านนะแล้วอันนี้อันนี้ก็สิเป็นบ่อปลาหลังจาก
อืม
แม่นครับ
บ่อปลามันจะมีอย่างอีกพี่มีนอกจากบ่อปลา
ก็สิมีปูมีหอยอย่างต่างๆนานาล่ะครับผม
เรามันมีนางเงือกปะ
มีแต่อควาแมนไหมเพราะว่าเริ่มออกทะเลละ นี่ล่ะนี่ก็สิเป็นหมองเบื้องดาวเบื้องเดือนละน้องชายครับตอนกลางคืนมันก็สิงาม มันก็สิบ่มีแสงรบกวนจากรอบๆนี่ก็มันสิเห็นดาวแบบดาวชัดแจ๋ว
ยอดเขาเอเวอเรสต์
ไอ้อยากพาโตอยู่ฮอดตอนกลางคืนล่ะแบบงามแฮงอ่ะนางเงือกอยู่บนฟ้าพุ่นละเนาะ
นางเงือกอยู่บนฟ้า
คันโตบ่เสียตัวมาตอนกลางคืนไม่ก็ได้
อย่างมา
ผมผมเชื่อดีกว่า ผมไม่อยากมาอีกแล้ว
เอาเรามีหม่องใดไปวะครับหม่องแนะนำนี่
อืม มีมีอีกหมองสุดท้ายหมองคาเฟ่
คาเฟ่คาเฟ่
แม่นคาเฟ่อยู่นี่แม่น
มีคาเฟ่พร้อม อ่ะไป
ปะไป
ไปเถอะ
ไปว่า
ไปไปไป
ลุย
ไป
ไปไปไป
ไปสั่งกาแฟกิน
ไปไปหานางเงือกกันเฮา
สดชื่นสดชื่นดีกว่า
มันแม่นอยู่บ่อ้าย
นั่นล่ะไม่แม่นอยู่บ่เอา มองนี่ล่ะน้องชายคาเฟ่ของเฮาก็นี่ล่ะมันก็ไอแบบที่ไอว่าไปอ่ะเพราะว่ามันบ่ได้ถ่ายตอนนี้มันบ่ได้แบบถ่ายภาคต่อไป มันอาจสิมีแบบอนาคตข้างหน้าอาจสิแบบได้กลับมาถ่ายหมองนี้ก็ได้
กลับมาใส่ไหม
แม่นที่เหลือก็มีหมองนี้ล่ะหมองสโตพักของเฮาอ่ะ
ประมาณนี้ที่ไอายพาทัวร์มานะครับ
แม่น แม่นแม่นเราน้องชายที่เหลือก็จะแบบรอเบิ่งภาคต่อไปว่ามีต่อบ่อาจสิได้ถ่ายหมองนี้ต่อบ่นะอาจสิได้ถ่ายหมองนี้ต่อก็แบบทีมงานอาจสิมาแบบทำความสะอาดแบบดูแลจังซี่อาจอาจสิกลับมาแบบเห็นแบบเหมือนในหนังเลย
ต่อไป อ่าแบบในหนังเลย
แบบงามคือเก่าเลยแม่นนี่ล่ะที่เหลือก็มีประมาณหมองนี้ล่ะน้องชายเดี๋ยวเฮาไป
ครับ
location ต่อไป
ต่อไปจะเป็นเกาะเสา
เนี่ย
ต่อไปก็สิเป็นเกาะเสาเถียง
เถียง
ก่อนตอนเที่ยงพร้อม
แมนเกาะเสาเถียงตูเคยเบิ่งบอ
แม่น
เอ็ม วี เกาะเสาเถียงอ่ะที่ไอ้ตาตานั่งอยู่เทิงอ่ะ
แม่น
ไอ้นางนางทึ่งเล่าอ่ะ
เทิงเสาไฟ
เฮ้ยไม่ใช่
เสาอากาศ
เสาอากาศ
สัญญาณบ่ค่อยมี
แม่น
ขึ้นโทรหา
โทรโทรหาผู้สาว
แมนเออ
แม่นผู้สาวแบบโทรบ่ติดนะเลยต้องขึ้นไปสูงๆ
คนเบิ่งบ่รู้แล้วว่าอันใดแท้อันใดอีหลี
<laughs> ปะปะปะเดี๋ยวเอาไปโลต่อไปเลย
ไปไปเบิ่งกันเลย
มันศีรษะปะ
เออ
แม่น
รอด กูว่ากูจะไปเปิดร้านลาบที่ญี่ปุ่นว่ะ
เจ๊ง เจ๊งเป๋งเสียง สมียังเอาว่าอยู่อยู่ ไปเปิดอยู่ญี่ปุ่นว่าสิรอดอยู่บ่ บ้า บ้ามึงอะบ้า สมียังขาดทุนเฮ็ดบ่ได้ดอก บ้า
เราเดินมาจากสโตผักเมื่อกี้ไม่ไกลมากแหม
เออกับบ่ไกลประมาณ เกือบสองกิโลบ่ไกลบ่ไกล
ก็
กันยัง
พอได้หอบอะ
เออ
นี่และตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่ดังเลยเกาะเสาเถียง
ก่อนเสาเทียง ทายทายตอนนั่งเทิงอันหลังคานะโอ้ตอนนั้นกับตอนท้ายนี่ก็น่าจะจ้าระวัดกันแห้งอยู่ครับส่วนสิหาแบบเอารถของรถเคียนยังวะ
เออ
เฮลิคอปเตอร์จ้างเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์รถทงรถถังนี่ที่บอกมานี่บ่มี
เออ บ่มีบอกมาซื่อๆ
บ่มี บอกมาซื้อ
ให้มันเวอร์
เออให้มันดูเหอะแต่ที่จริงก็ธรรมดาละปีนหลังคาไปแบบคนอกหักก็ต้องหา
เออบ่มีหยัง
จุดที่อยู่กับตัวเอง
อืม
ครับใน เอ็ม วี กอดเสาเถียงจังซี่ฉากในหนังก็มีนี่
ก่อนเสาเทียง นี่ครับสถานที่
ว่าแต่เขาขึ้นไปจังได
เขาเอาเฮลิคอปเตอร์เอาเอาพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้เป็นยังไงครับสบายดีอยู่นี่เขาอันเอาของพ่อมาถ่ายหนังกันมาเนี่ย ได้เบิ้งบ่ได้เบิ้งบ่
มื้อนั้นบ่ได้เบิ่งแล้วเมาเหล้า
เมาเหล้า
เมาเหล่า
แต่ว่าอันมื้อนั้นนี่เขาขึ้นจังไหนพ่อฮู้บ่
เออเขาขึ้นยังไง
บันไดขึ้น
มันได้ อ๋อ โอ้ว่าแม่นใส่เฮลิคอปเตอร์
ท่านน้องผมอยากล่องขึ้นเลยป่ะครับ
ได้
ไอ้นี่
เออ
ยิ่งไม่ขึ้น
อันนี้บ่บันไดอ่ะ
แมนถือมาถือมาถือมา
ฮะ
มันต้องขึ้นทางไหนวะ
เนี่ย ฮะ
ทางอีกทางนึง บ่แมนโอ้ยเบิ่ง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 เฮ็ดก็บ่เป็น
เอาบ่เปลี่ยน
บ่แม่น
โอ้ยเออเนี่ยถึงข้างแล้ว อันนี้เลยบ่
บ่ถืออันนี้ทางแตก เอานี่ขึ้นถึง
มันหลายทางแถวโอ้ไปกันกันวะ
เออขึ้นไปเบิ่งทางพี่โอ้ย เอ้ยคนนึงจับไว้เอา
จับบันได จับโคตรเป็นชิโร่เลยป้าด วิวที่เนี่ยสวยมากเลยนะ
เอ้ยขึ้นไปอีกก็ได้ฮอดอยู่ ตัวคิดเบิ่งคนเบิ่งเป็นล้านนะมีตัวผู้เดียวได้ได้เห็นแบบเนี้ย ขึ้นไปอีก
พอว่าขึ้นอีกนี่สิ
เป็นหยัง คือมาบ่บอกบ่กล่าวกันแท้ และอีกอย่าง หม่องนี้มันคือบ่คือในหนัง
บ่เป็นหยัง มันบ่มีหยังมาการันตีดอก ว่าเนี่ยมันสิคือในหนัง มีความสุขกับปัจจุบัน มีความสุขกับสิ่งที่เจ้าเลือก พ่อมีสิบอก พ่อเป็นมหาเศรษฐี
อย่าบอกด้วยว่าพ่อคือ
ประธานบริษัท ก็เสร็จไปแล้วกับหนึ่งฉากก็เป็นอีกหนึ่งฉากในเรื่องของสัปเหร่อนะครับอ่า
เรียบร้อย สับปะเลอเป็นซีนเล็กๆน้อยๆเราเล่นไปเฮ้ยเฮ้ยไปดิเฮ้ย
ซีนเล็กๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้
เอ้า
เอาตัวดีวะ
ไอ้ไปใส่เนี่ย
ไอ้แม่งตกหลุมเมืองรับเลยออกมากับสภาพแม่งสีแล้วเนาะ
อย่าว่าเมืองลับแล
เมียน ถ่ายต่อถ่ายต่อ
เมื่อกี้ผมไปเรียนฉากหน่อยๆมากฉากไอ้
โอ้
เออของสัปเหร่อ
ฉากพ่อกับลูก
เอาวันนี้มันผ่านไปจากชั่วโมงแล้ววะ
สองสองครับ
สองนาที
อืม
คาดหวัง
อ๋ออันนี้ไปไหนต่อตอนนี้
ก็แล้วที่ไปโล่ต่อไป
เออรู้ต่อไปของของไทบ้านใช่
ที่อยู่ในหนังครับ
ไปเฮาไปกันเลยเฮา
แมน ไปเลย
โอเคไป
เป็นไงเป็นไงกอดเสาเถียงความรู้สึก
ก็เขาเสียงโอ้ความรู้สึก
หวาดเสียวนะ
แมนครับเสียวแต่ร่มเย็นเด้
หวาดเสียว
ได้ขึ้นไปบ่ได้ขึ้นไปบ่
ลมเย็น ได้ขึ้นไปอยู่ครับ ขึ้นไปล่องแล้วว่าเป็นยังไงนะ
แมน ไอ้น้องนะน้ำน้องใบใบท่อม
ไปทอมบ่
ใบเขา
ใบเขาใบเขา
ใบเขาต้องไปเบิ้งเนี่ยใบเขานะครับเรื่องสับปะเหร่อคือกันใช่
อ๋อเออ แมน
อืม
แมนแล้วก็อาจจะมีภาคต่อมาเรื่อยๆยังว่าได้สุดแค่สับเปลือแค่นี้
เออ แอน
เป็นจักรวาลจักรวาลไปนะครับ
มัลติเวิร์สของไทยบ้านอ่ะเออ
แมน
ไปญี่ปุ่นนั่นป่ะพี่
งั้น
แมน
อ่
ไป
ล่าสุดไปญี่ปุ่นแล้ว
า อ่าอย่างอีก
ก็ต้องฝากติดตามเบื้องต่อไปนะครับว่าหนังเฮ็ดจังไดต่อนะครับผม
แมนครับ
อืม
แมน
เห็นยัง
ไปอันนี้ห่อไปได้ต่อครับผู้กำกับไปได้นะ ไป
อนามัย
ไปอนามัยอนามัย
โดนน้ำ
ไปไปหาหมอ
อันนั้นไม่บอก
ไป
ป่าป่าคอ
เฮ้ยหมอปลาคอ
หมอปลาวาน
บ่คอใหญ่น้ำบ่
เออ
แต่ว่าหมอปลาวานหมอปลาวาน
ป่าคอ
เอาหมอปลาดุกบ่แม่นบ่
นี่งาม หมอปลาวานหมอปลาวาน
หมอปลาบ้านบ่
หมอหมอป่าว่าน
หมอหมอปลาวานงามบ่ครับสำหรับความคิดเห็น
ก็ที่สุดในโลกอ่ะผู้นี้
อืม
แบบ แบบอายเบิ่งเที่ยแรกเนี่ยแบบอายมักแห้งครับผู้นี้แบบสเปกอายเลยล่ะ
อืม
สเปคเลย
อืม
แม่น มักจารอดครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
มาปูใช่ผมเน่า
หมูใส่ผมยาวอ๋อโอ้
โอเค
ปะงั้นเฮาก็ไปกันเลยเนาะ
ไป
ไปแล้วมัน
เดี๋ยวมัน
เลยครับ
ไปแล้วมันมันสีมืดมันฝนมันสีตกนี่
มันสิค่ำแมนแมน ถ้ามันค่ำเราเฮาก็สิได้ไปเบิ่งนางเงือกอยู่สตูพักคือเก่าเด้
แมนครับ
ไปบ่
ไปไปหมองอื่นนะ
ไปเลยไปมองเงินเนาะ
ไปหมองอื่นไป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 
เอาไปเอาไปเลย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 
เอา มึงฝ่ามาแท้
ข้างในมันหนาว
อืมแม่นบ่
อืมตัวให้ยัง
มาอีหมออันบ่
โอ้
เอ้
บ้า
ยมาอีหมออันบ่
บัวได้มาก
นั่นแหละมาอีหมอแล้วเฮ้ยมาอีหมอนี่จีบไหม
มึงเป็น มึงเป็นบ้าดิ
ไปจีบเลยมามึงก็ไปจีบตัว ไปจีบ
เนี่ยอะไรนี่
ไปช่างมึงเถอะวะไปจีบอีหมอเร็ว ไปไป
กูบ่ได้มาก
ไป อืมมักเชื่อกูโลดกูเบิ่งยังขายตาออกนี่มาอีหมอมันบอ ไปเร็ว เขาถามมึงอยู่ไหน แล้วเขาไปเห็นงานเลยเขาถามนั่งถามมึงอยู่เขาถามมึงไปจีบไหมเร็ว ไป
อ่าคุณหมอครับ
เอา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 อีกจักดอกบ่คะอ้าวบ่แม่นบ่แม่นเอาอีกจักกล่องบ่คะ
อ๋อผมบ่แม่นคนแนวนั้นนะครับผมสิมาขออันเบอร์ติดต่อหมอครับ
อันศูนย์แปดสามต้นมะขามเลี้ยวซ้ายค่ะ
อันเบอร์ติดต่อครับ
บ่แม่นขอโทษขอโทษขอโทษอ่ะอันออนไลน์ไปแทนได้บ่คะเดี๋ยวผัวหนูรู้
ได้ได้ครับได้ได้ได้ครับ
นี่ค่ะสแกนเลยค่ะสแกนเลยโอ้เดี๋ยวมื้อแลงทักมาหาเขาแหน่เด้อเขาคิดฮอดไว้เดี๋ยวเขาเฮ็ดงานต่อก่อนบ๊ายบาย
สุดยอดเลย
และนี่ก็คืออนามัยของหมอปลาว่านครับผมที่ไทยบ้านแม่นบ่เขาถ่ายอยู่นี่กัน
แมน แมนนี่หมอประว่าน <laughs>
หมอปลาวาน หรือเป็นหมอปลาวาน
ครับ ตัวนี้เป็น
อ่า
จุดพบรักของจาหลอดกับหมอปลาวานคืออนามัยนี้เลยครับ
จะรอด อ่า เพลงเพลงอย่างเกาะของหมอปลาวาน
อ๋อเพลงนี้อยู่ข้างหางตาแมนกับ
อยู่ขาหางตาก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ทายอยู่นี่ให้กัน
ใช่
แมนครับ
ของไทยบ้านของไทยบ้านนี่ก็ไทยพวกนี้หลายตั้งแต่
กับซีนเด่นๆเลยกับซีนหมอของหมอปลาวานน่ะตัวละครที่คนคนชอบหลายคือกันตัวละครนี้
มี ของหมอหมอปลาวานนะที่ภาคภาคแรก เออ หมอปลาวานนี่น่ารักบอกเลยและที่นี่มันก็เป็นอนามัยบ้านโนนคูนนะครับที่ว่าฉากของไทยบ้านนี่เขามาไทยอยู่นี่กันใช่
อ่า แมนครับ กับบ้านโน้นคู่น่ะก็ใส่โล่หลายเลย
อ่าเมื่อกี้เขากลับมาจากไอ้ผักชีตอนของสัปเหร่อใช่ไหมสัปเหร่อที่ว่าอันบอกกัน
แมน แมน ถูก
อ่าตอนนี้เขาก็อยู่อนามัยบ้านโนนคูน
ครับ แมนครับ
ที่ว่ามีฉากของสัปเหร่อเนี่ยเป็นหมอปลาวานมาไทยอ่าก็มีไอ้ดองแดง
อ่า ไอ้ดงเด้งหรือว่าจารอด
ไอ้
<laughs> ดงแดง
ดองแดง
หิวหิวเขาป่ะนี่
อ่าพูดพูดพูดครับผมพูดผิดเอออ่ามีเพลงเพลงอะไรก็ฝากกันเนาะ
พูดผิด เออ เพลงอยู่ข้างหางตาครับสามารถไปเบิ่งกันได้ครับ
อยู่ข้างหางตาอืม เราหมอปลาวานเป็นตั้งไหนครับ
รู้สึกฮ้อนรนจั่งใดบ่รู้ค่ะอยากไปโลต่อไปแล้ว
อ่า
อยากไปโลกต่อไปแล้ว
แม่นครับอยาก
ครับ
จังสั้น
ไปกับอ้ายรอด
อืม
แน่รอด
แรงๆยัดนะเดี๋ยวเจอนะเดี๋ยวเจอกันเออนี่บอนี่ที่เขาเฮ็ดอันเป็นเก้าอี้นะ
แมน นี่ละที่แบบตัวเห็นในหนังกันว่าที่เอาเก้าอี้มาหลายๆตัวมาห้อยไว้แล้วก็แบบไอ้เสี่ยงตื่นมาจากการถอดจิตแล้วมาอยู่อีกในภวังค์หนึ่งแล้วก็ย่างมาแบบบ่ฮู้จักไผอ่ะย่างมาต่ำแน่มีแต่คนแบบเสือขาแบบบ่ฮู้จักอ่ะบ่คุ้นตรงนี้แล้วตัวคิดว่าเฮ็ดหยังของมึงนี่
อ่า อ่า ถอดจิต
ถอดจิตยังมันนอนบ้านเขานี่ไป
ถอดถอดจิตไปหาไอ้เบ้เขา
โอ้ไปหาไปหารีวิวสถานที่อยู่นี่เขามารีวิวสถานที่มั้นี่
แดง
จำได้บ่นี่จำได้บ่บางนี่คือหยัง
มึงนี่เป็นบ้านบ้านตอนอยู่ในฉากที่ว่ามันอันมีเก้าอี้สีแดง
เออ บักเสียงตื่นขึ้นมาจากการถอดจิตแบบมึงที่เฮ็ดเมื่อกี้เบิ่งล่ะเอ
บักเสียงตื่นมา อ่า แมน มันก็สิมีอ่าฉากแบบว่าอันเก้าอี้ห้อยลงมาแดงๆแล้วก็มีคนสวนกันแบบใส่เสื้อสีขาวนะ
อ อ่า เออ อ่า
อ่า
แบบในภวังค์อีกแบบนึง
แมนตื่นตื่นตื่นมาจากโลกมิติหนึ่งก็คือแบบความฝันเพื่อที่จะไปหาผู้สาว
แมน สี่แยกนี้เลยที่มาถ่ายตรงนี้เลยตรงที่เฮารู้ออกมาจากเมื่อกี้แหละ
ใช่ตรงนี้แหละนี่เขาถ่ายตรงนี้ใช่ แมน
แต่เมื่อกี้แค่แบบแอคเล่นการแสดง
แอคเลนใช่เขาก็แต่งได้เนาะเบิดนี้เฮ็ดงานไม่ได้เป็นแบบเหมือนเหมือนเป็นงานศิลป์เป็นงานอาร์ตอ่ะ
อืม แบบ เออเก้าอี้มาว่างไว้อะเออแบบแดงไปเลยอะ
เออ อืม
แดงแดงไปเลย
อืม
หัวหัวแดงไปเลย
หัวแดงแล้วนะตอนเนี้ย
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
โอ้นี่บ่
นี่ละบ้านไอเสี่ยง หรือว่าบ้านพระเอกครับ
ไอตาตา
แมนไอตาตาในซับปะเหลืองเฮา
อ่าของ ของสัปเหร่อ
แมนครับ
ละอายุนี่ก็ไทยหลายฉากอยู่เด้แต่ว่าที่เขามักเบิ่งกัน
หลักๆที่เนี่ย
หลักๆที่เขาเบิ่งนี่ก็เป็นฉากพระเอกกี้
เป็นฉากที่เขา เออกี้เขาย่ายกี้เขาให้พระเอกกินแมนแล้วก็มี
เออกี้เขา ยายกี้เขาให้ ออกมากับดาผู้สาว
แมน <laughs> มีสาวปิมนั่งอยู่ข้างๆเออ
<laughs> ว่าเออมีสาวปีน้ำอ่า
เป็นบ้านหลังนี้เลย
แล้วบ้านของไอ้ตาตานะครับก็อยู่บ่ไกลจากอนามัยอ่า
อนามัยแถวนี้ล่ะใกล้ๆกัน
แถวๆนี้แหละแต่เราไม่พูดอ่าแต่ว่า
<laughs> มันพูดไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิคอยเบิ่งทางในครับ
ใครเบื้องข้างในอ่ะ
ไปไปถามคนทางในว่าเป็นจังไง
แมน
พ่อสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีครับผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับพ่อ
สวัสดีครับ ขออนุญาต พ่อมาให้สัมภาษณ์นะมา เอิดเอิดเขาจะ
<laughs> มึงต้องย่างเข้าไปหาพ่อ
เขาเอาอยากหาเขาเปล่า
<laughs> เนี่ยเหรอวะ
ว่ามาให้สัมภาษณ์ว่าอันเมื่อเมื่อนั้นเขามาถ่ายนี่เป็นจังไงพ่อได้เบิ่งบ่ได้เห็นบ่
พ่ออยู่บ่มือนั้น
เมื่อนั้นอยู่บ่ ใครหนังสับปะเหลือไหม บ่ได้อยู่อีกอู้ยเสียดายหมองตั้ง
อ๋อบ่ได้อยู่ นี่นี่นี่แล้วก็มีเตียงเตียงตรงนี้
นั่งหมองนี้ละยายกับสิกี้เขากี้เออ
ตรงนี้เลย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 
สาวกับสินั่ง
นั่งเออเอาได้เหรียญในเบิ้งด้วยไอ้เสียงดาวสาวได้ไอ้เสียงยาวออกมาก่อน
เออ กอดเมีย กอดยาย
เออ
เออ
แล้วไอ้เสียงเสร็จดาวสาวเสร็จก่อนย่าเสร็จกับขับรถอีแตกคันนี้ออกไปเฮ็ดงาน
โอ้โหบ่แมน
บ่แม่ บ่มีบ่มี
คนละเรื่องเออโอ้สมอง
บ่มี อ่าก็สิประมาณนี้ครับเป็นบ้านหลังนี้เลยเป็นโล่ที่แท้จริง
แมน อ่าไปไปทายพ่อ
อ่ะ
พ่อ กินข้าวยัง
<laughs> พ่อไปเบิ่งหนังบ่
ไอ้พ่อพ่อได้เบิ่งว่าไอ้พวกหนังไทบ้านมาถ่ายเขาเขาเจ้ามาถ่ายนี่ไหม
บ่ได้เบิ่งแหล้วเขามาถ่ายอยู่หั่นบ่ได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่ง ไปหาเบิ่งเด้อพ่อเด้อภูมิกับ
เบิ่งเบิ่งอยู่นั่นล่ะเบิ่งอยู่นั่นล่ะ
แม่นหลังบ้านพ่อนี่ได้ออกโล่งพุ่นเด้โล่งหนังใหญ่พุ่น
เออโรงหนัง
แม่นแม่นเมื่อวานเขาสายอยู่อยู่บ้าน
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเขามาฉายให้เบิ่งพร้อมบ่
แม่น
อืม
อืมใครอยู่ตัว
แม่น
บ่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 ได้ไปนำเพิ่นนำเพิ่นไปเบิ่งแต่เด็กน้อยนี่เด็กน้อยมันไปเบิ่งอยู่มันลูกมันไปเบิ่งอยู่
มีคนมานี่ อ่ะไปเรื่องไหน
อันนี้พ่ออยู่บ้านกับไผนี่ครับ
ไปบ้านกับหลาน
อ๋ออยู่กับหลาน
พ่อเคยเห็นอันฉากนี้ว่าอันที่ว่ามันนอนฝันไหมยำใบผู้ปั๊บถอดจิตอะไรนอนนอนอยู่
ถอดจิตถอดจิต เนี่ยแล้วก็ลุกขึ้น
นอนเสีย เออปั๊บอะ
เออ
บ่เห็นแล้วแนวเห็นแนวถ่ายอยู่ในบ้านก็ปิดแต่ประตูไว้
พ่อจะไปใส่ต่อปะเนี่ย
หมดผัก
โอ้พัก
ไปโฮพัก
แม่น
โอ้
ขอบคุณพ่ออ่าขอบคุณนะพ่อขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผมครับเดี๋ยวไปมองถามมึงทางอื่นนะครับผมผมครับ
อ่า ก็จะประมาณนี้ครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบ้านของเซียงอ่ะบ้านพระเอกก็
อืม เสียง
feel แบบชนบทในบ้านนนคูนแต่ก็ภูมิกับเก่งสามารถทำให้แบบออกมาได้ผลงานเจ็ดร้อยแปดร้อยล้านได้
พุ่ม แมน ขนาดแบบ บ้านซ้ำเนี่ยนะครับแบบเพิ่นเฮ็ดให้มันยิ่งใหญ่ได้จังใดถึงมันจะเป็นของอีสานแต่ว่ามันเฮ็ดให้ยิ่งใหญ่ได้อันนี้ก็น่าคิดนะ
อ่า ไว้ว่า
เอาเป็นว่าเฮาสิบ่เสียเวลาละไปเลยดีกว่า
ครับผมไปเลยครับผม บักโรเบิร์ต คือว่ามึงเห็นผีได้ มึงบอกกับแม่มึงได้บ่ ฮะมึงบอกกูดูมึงสื่อสารกับแม่มึงจังได แล้วถ้ากูจะเห็นอีใบเขาดิ กูจะคุยกับใบเขาอะ หักได้นี่ขานี่บ่กินนี่ มึงบอกวิธีกูดู กินซิปเขาฮับกูกิน นี่ของมึงนี่ อ๋อได้ กูชนะ เอา กูชนะอีกแล้ว พอ ไป บ่ได้เรื่องแม่งอย่างจักอย่าง ไปเบิดแล้วสมองสมองนี่โว้ย ฆ่ามึง
ฮะ
เฮ้ย พอ
ฮะฮะ
ไปใช้ก็ไป ไปใช้ก็ไป อันนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึงแล้วก็เป็นอีกฉากฉากหนึงครับเมื่อกี้เป็นฉากโรเบิร์ตกับเสี่ยงเล่นหมากฮอตครับเมื่อกี้ก็ได้เรียนไปแล้วมึงเจ้าเป็นบ้าไปนี่ มานี่เจ้าเป็นบ้าไปนี่เอาไป
เลยเหรอครับ
เออซะแล้ว
เลยครับ
เอาซะแล้วเราพี่
ขอขอ
เออซะแล้วอันนี้เป็นจูดี้แล้ว
เอาละ มาโกรธกัน
บะโกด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 อันนี้เป็นจูดี้แล้ว
มาโกรธ อ่ะ อันนี้ก็เป็น
แมน
ฉากหนึ่งของสัปเหร่อนะครับที่อยู่ในวัดเป็นฉากฉาก
ครับ ซิมลิกซิมลิก
เออที่ว่ามันแบบแบบให้คอคิดว่าอย่างโรเบิร์ตคือเห็นแม่วันนี้ก็ไอ้เสี่ยงก็มาถามเออว่าเป็นจังไหนเสี่ยงนะ
อืม ไอเสี่ยง อยากรู้วิธีถอดจิตเพื่อจะไปคุยกับใบเขาอีกทีนึง
อืมให้มันต่อเนื่องกันนะ
แมนครับนี่
อ่ะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งวัดนะครับวัดบ้านโนนคูน
วัดบ้านนูนคูน ไอ้งามพร้อม
นี่ครับอันนี้ก็สิมีฉากหนึ่งที่ว่า
เป็นฉากที่ก่อนจะมาหาโรเบิร์ต
อ่าหลวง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 พี่ป๋อง
หลวงพี่ปอง
หลวงพี่ปองอย่างนาเคาะละครั้ง
แมน
เพิ่นขอว่าเป็นนะครับนี่
แล้วก็ถามพระรุ่นพี่ก็คือพระพระเสี่ยง
พระรุ่นพี่ พระเสี่ยงที่ว่าเคยเคยเคยบวชมาก่อน
พระตาตา เคยบวชมาก่อนครับอันนี้เป็นโบสถ์เขาเรียกโบสถ์มันบ่
เคยมาวัดได้บ่ล่ะ
อ๋อแล้วที่เฮาได้ข่าวมาสถานที่หนึ่งคือบ้านใบเขา
บ้านไม่เขาเป็นยังครับ
หาว่าพ่อ
หาว่าพ่อ
แมนอีกโลนึงอ่ะอยู่ร้อยเอ็ดแต่ด้วยการเดินทางของเฮามันลำบากมันไปบ่ได้มันไกลแมน
อ่า เอาไปบ่ได้มันไกลโพดอ่าเป็นบ้านของจารอด
ก็ประมาณเล็กๆน้อยๆแค่นี้ครับ
ใช่ครับตามรอยไทยบ้านของเราวันนี้
การ ใช่
ใช่ถ้ามีโอกาสอีกก็จะทำไปที่อื่นครับผม
เฮ้ย
เอ้า
ไปไหนมาดิพี่
เอ้ยแม่เขาตายแล้ว
ไม่เขา ไม่เขา
จบแล้ว พวกผมก็ พากันจบแล้วปะ
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้วครับจบแล้ว
จบแล้วอ๋อ
รีวิวมาแล้วทางวันเบอร์นี้
ของอีฟ ใช่
มีช่องทางติดต่อบออ่ะ contact
อ๋อของผม
คอนแทค
contact
อ่าของของของพี่ก่อนเลย
เอาเป็นไอ จี แล้วกันครับ ไอ จี ของผมนะครับ X D A P P A D X ครับแล้วก็ Facebook ครับ T O P P A D X ครับแล้วก็มี YouTube ด้วยผมปล่อยได้ไหม YouTube
อ๋อได้
เอาได้ได้มีอะไรปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
โปรโมทเพลงโปรโมทเพลง เป็นเพลงครับช่วงนี้กำลังจะมีทำ เอ็ม วี ใหม่ครับเพลง
อ่า
ไม่ธรรมดา
ถ้าเธอ ถ้าเธอจะไปฉันยอมนะครับ
อ่า
เป็นผมเองอ่าอ่าต่อไปครับ
ของผมนะครับอ่า ไอ จี เป็นปื้ม snap ครับ P L U M
ครับ
S N A P snap อ่าแล้วก็
อ่า
Facebook ก็เนรมิตตามชื่อแต่เป็นภาษาอังกฤษครับผม
ครับ
ไอ จี นะครับก็จะเป็นช่องทางติดต่อ M A R K แล้วก็ K แล้วก็ C H แล้วก็ underscore ครับผม
อ่าโอเค
ครับผม งั้นปิด
ปิดปิดท้ายเพียงเท่านี้ครับ
ปิดเลยครับ ครับผม
พวกเราขอ ลาสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะครับ
บ๊ายบายครับ
ครับ คัด